นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับตึกเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะมองว่าตึกเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างปัญหาโลกร้อนหรือเปล่า เพราะว่ามีทั้งการใช้แอร์ใช้ไฟฟ้า แต่ตอนนี้มุมมองของเราที่มองต่อตึกอาคารอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ มีสถาปนิกชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งเขาคิดตึกที่สามารถช่วยประหยัดพลังงานลดปัญหาโลกร้อน ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนเพื่อแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะ สถาปนิกท่านนี้ชื่อว่าแวงซองกาเยโบค่ะเขาออกแบบตึกในไต้หวันชื่อว่าเตาจูหยินหยวนรูปร่างคือคล้ายๆกับโครงสร้าง ดี เอ็น เอ กำหนดเสร็จในช่วงเดือนกันยายนปีนี้นะคะก็จะใช้เป็นตึกสำหรับที่พักอาศัยมีต้นไม้พุ่มไม้ สองหมื่น กว่าต้น ซึ่งเขาบอกว่าตึกนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็นป่ากลางเมือง และต้นไม้ทั้งหมดจะช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะได้ปีละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน ก็เท่ากับว่าก๊าซนี้ที่ปล่อยออกมาจากรถยนต์ประมาณ ยี่สิบเจ็ด คัน ต้นไม้จะช่วยดูดได้ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่แผนกันยายนนี้เปิดตัวแน่นอน แล้วก็จะเป็นแนวคิดการบุกเบิก การก่อสร้างตึกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ส่วนตัวตึกนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะคะ ก็คาดหวังแล้วค่ะว่าการออกแบบนี้จะเป็นประโยชน์ในการใช้การรับแสงช่วยการถ่ายเทของอากาศ แล้วก็สามารถช่วยให้เอาน้ำฝนกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยค่ะ